สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกทุกท่านนะครับ เรามาพามาดูหญ้าของน้องดอกคูณที่ เราซื้อนะครับ ซื้อแล้วก็นำมาปลูกไว้ด้วยนะครับ นี่ก็โตเกือบจะท่วมหัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่วัวเข้ามากินหญ้าของน้องดอกคูณนะครับ นี่นะครับ ถ้าน้องวัวไม่กินก็จะสูงแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงรอยที่กินนะครับ ทางนี้ก็จะกินเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ กินจนเหลือแต่โคน นี่นะครับ แถวนี้นะครับ โดนไปสองแถวนะครับ นี่นะครับ โดน นี่นะครับ ไล่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ แถวนี้คือโดนหมดเลยนะครับ โดนนะครับ พ่อควานก็เลยตอนแรกลวดหนามก็จะมีแค่สองเส้นนะครับพ่อควานก็เลยไปเอามาใส่อีกเส้นหนึ่งนะครับ ให้เป็นสามเส้นนะครับ ช่วงนี้หญ้าก็หายากด้วยนะครับ เข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ดีนะครับที่พ่อควานตัดสินใจปลูกไว้ให้น้องนะครับ ได้นิดหน่อยก็ยังดีนะครับ ได้แก้ขัดนะครับ ก่อนจะถึงหน้าฝนนะครับ นี่นะครับหญ้าของน้องก็เริ่มสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูให้สุดเลยนะครับ ก็จะมีอ้อยด้วยนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อ้อยนะครับ นี่นะครับรอยน้องวัวกินนะครับ นี่นะครับ ถ้าถ่ายไปมุมนี้ก็เขียวสวยสวยเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับพ่อควานก็แบ่งไว้แปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้นะครับ เพื่อปลูกเป็นที่ปลูกหญ้าให้น้องช้างนะครับ เนื่องจากเราไม่มีพื้นที่ที่อยู่ติดกับบ้านนะครับ ปลูกนะครับ พื้นที่น้อยนะครับ ก็เลยต้องแบ่งที่นาไว้ปลูกนะครับ นี่นะครับ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับ ก็ไม่น้อยนะครับ ก็พอได้กินนะครับ นี่นะครับ ก็สวยแล้วนะครับ ประมาณอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะโต ก็พอได้ตัดนะครับ อีกเดือนหนึ่งนะครับ ก็จะสูงไม่เท่ากันนะครับ บางพื้นที่บางที่ก็สูงกว่านะครับ ก็แล้วแต่ดินนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ยังสวยเลย เป็นกออย่างสวยเลยนะครับ นี่นะครับ สูงเท่าพ่อควาญแล้วนะครับ เท่าหัวแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะสูงหน่อยนะครับ ตรงนี้สงสัยดินดีนะครับ ก็เลยสูงกว่าเพื่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเดือนหนึ่งก็น่าจะได้ตัดแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ก็สูงกว่าพ่อควาญแล้วนะครับ สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยมากเลย หญ้าของน้องดอกคูณนะครับ ของโปรดเลยนะครับ หญ้าเนเปียนะครับ